อะไรนะคะคุณทนายบริษัทฉันจะถูกฟ้องล้มละลายถ้าไม่มีเงินไปจ่ายหนี้สินทั้งหมดคุณทนายพูดจริงเหรอคะค่ะค่ะจุ๋มฝากช่วยดึงเวลาให้หน่อยนะคะได้ค่ะถ่วงเวลาให้ถึงที่สุดเลยนะคะได้ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณแม่ครับคุณแม่
อะไรปีเตอร์
เมื่อไหร่คุณแม่จะโอนเงินให้ผมครับผมจะได้เอาไปจ่ายค่างวดรถ บี เอ็ม ที่ค้างเขาไว้ ถ้าช้ากว่านี้รถผมจะโดนยึดแล้วนะครับ
โอ้ยตาปีเตอร์ให้มันยึดยึดไปเถอะเรื่องรถของแกมันขี้ประติ๋วเรื่องที่แม่เจอตอนนี้มันหนักหนาสาหัสกว่า
เรื่องอะไรครับคุณแม่
ก็บริษัทของเรากำลังจะถูกฟ้องล้มละลายจะถูกยึดทรัพย์สินเงินทองทั้งหมดที่มีเลยนะ
เหรอครับ
ก็ใช่นะสิ
แต่ มันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับผมนี่ครับคุณแม่
จะไม่เกี่ยวได้ยังไง แกก็มีชื่อเป็นผู้ถือหุ้นร่วมกับแม่ถ้าแม่ถูกฟ้องแกก็โดนด้วย
ฮะโดนด้วย แล้วผมทำอะไรได้บ้างครับคุณแม่ผมไม่อยากเป็นบุคคลล้มละลายเดี๋ยวสาวจะหายหมด
หืมก็ต้องช่วยแม่หาเงินมาใช้หนี้ไง
หาเงินจะให้ผมไปหาจากไหนเลยครับทุกวันนี้ผมก็ขอจากคุณแม่
โถ่ไอ้ลูกคนนี้ช่วยอะไรแม่ไม่ได้สักอย่าง เอางี้แกทำเรื่องด่วนแจ้งไปที่บริษัทต่างๆว่าบริษัทเราจะขายหุ้น ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ในราคาที่ต่อรองได้
จะดีเหรอครับคุณแม่ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ถือหุ้นเยอะกว่าพวกเราอีกนะครับ
เธอน่าเราไม่มีทางเลือกนี่เป็นหนทางเดียวที่บริษัทเราจะรอดไปรีบไปทำที่แม่สั่ง
ครับครับคุณแม่
ผมให้มากกว่านี้ไม่ได้จริงๆครับ ต้องขอโทษด้วย ผมขอราคาที่ยื่นได้ไหมครับ
ไม่ได้ อะไรกัน หุ้นของบริษัทฉันไม่ใช่หุ้นตลาดนัดนะที่แกจะเอาเศษเงินมาแลกไปง่ายๆแบบนี้
แต่ผมก็ประเมินราคาจากสถานการณ์ที่เห็นนะครับคุณจุ๋ม
สถานการณ์อะไรลุงบริษัทฉันก็ปกติดีนี่แถมยังมีกำไรมหาศาลด้วย
ถ้าปกติอย่างที่พวกคุณพูด แล้วพวกคุณจะขายหุ้นทำไมล่ะครับ
เอ๊ะนี่แกหยุดพูดจาปากพร่อยเดี๋ยวนี้นะ ที่ฉันขายหุ้นเพราะฉันสงสารและอยากให้บริษัทเล็กๆอย่างแกมีรายได้แทนที่แกจะสำนึกโถ หนังหน้าแบบนี้ ทุนจดทะเบียนบริษัทแกถึงยี่สิบบาทหรือเปล่าหรอก
อืมถ้าพวกคุณจะเชิญผมมาแล้วมาดูถูกผมขนาดนี้ผมขอกลับดีกว่าครับ หวังว่าปากร้ายๆอย่างพวกคุณคงจะขายหุ้นได้หรอกนะครับ
เออไปเลยไอ้กระจอกไอ้แมงมอดในรูปวก บริษัทฉันไม่ง้อแกหรอกไปออกไปเลย
ผมไปแน่ครับ แต่ผมขอเตือนพวกคุณไว้ก่อนเลยนะถ้ายังปากอย่างนี้อยู่ ชีวิตพวกคุณล่มจมแน่นอน
เฮ้ยแกกล้าดียังไงมาแช่งฉันชีวิตฉันไม่มีวันล่มจมหรอก
ใจเย็นๆครับคุณแม่นั่งก่อนนั่งก่อน นั่งเถอะครับคุณแม่ ใจเย็นๆครับใจเย็น
แกไม่ต้องมาพูดเลยตาปีเตอร์แม่ให้แกไปเชิญบริษัทที่มีเงินซื้อหุ้นเราได้แล้วแกไปเชิญบริษัทอะไรของแกมาเนี่ยบริษัทเสงเครง
ๆผมก็เชิญหวานๆไปทั่วนั่นแหละครับคุณแม่ แต่คุณแม่อย่าซีเรียสไปเลยนะครับเพราะบริษัทที่ผมเชิญมีบริษัทของท่านดรดนัยมาด้วย รายนั้นเขารวยแล้วเขาก็รู้จักกับบริษัทของเราเพราะฉะนั้นเขาต้องช่วยซื้อหุ้นของบริษัทเราอยู่แล้วเลยครับคุณแม่
โอ้ยรายนั้นเขาอยู่ตั้งต่างประเทศหวังว่าเขาคงจะส่งคนมาหรอก
ส่งมาอยู่แล้วล่ะครับ
อืมอืมแม่ก็หวังให้เป็นอย่างนั้นนะไม่งั้นบริษัทเราจบเห่แน่
เอ๊ะ แม่นตี้นี่ก่อหา
โทษนะจ้ะมันยืนแนมหาอีหยังอยู่หม่องนี่คะ
เออข้าเจ้ามางานเลี้ยงขายหุ้นของบริษัทคุณจุ่มกับเจ้าแต่บอกฮู้ว่าแม่นตี้นี่ก่อ
หม่องนี่ละจ้าเฮาก็มางานนี่คือกัน
โหอันก็ดีเลยเจ้าอันเฮาเข้าไปตะกันเลยบอ
ไปค่ะ เข้าไปข้างในพร้อมกันเลย
ว่าแต่ตัวเจืออย่างกะ
เขาซื้อลูกหมูโตล่ะ
น้ำฝนเจ้า
เฮ้ย ทำไมป่านนี้แล้วยังไม่มีใครมาเพิ่มอีก
นี่ตาปีเตอร์แกเชิญทุกบริษัทอย่างที่แกพูดจริงๆใช่ไหมเนี่ยไม่ได้หลอกให้ความหวังแม่ใช่ไหม
ไม่ได้หลอกหรอกครับคุณแม่ รอแป๊บหนึ่งนะครับ นั่นไงครับคุณแม่มากันแล้วท่าทางดูดีน่าจะเป็นบริษัทที่มีเงินนะครับ
เชิญนั่งเลยค่ะ สวัสดีค่ะจุ๋มนะคะส่วนนี่ลูกชายของจุ๋มปีเตอร์
สวัสดีครับ พวกคุณชื่ออะไรกันบ้างเหรอครับ
สวัสดีค่ะ ซื้อลูกหมูค่ะ มาจากบริษัท ซี วี เอ็ม
ส่วนข้าเจ้าจื่อน้ำฝนมาจากบริษัท
หยุด พวกเธอสองคนหุบปากเดี๋ยวนี้
ผมถามจริงๆเหอะ พวกคุณเป็นคนบ้านนอกกันเหรอครับเนี่ย ถึงได้พูดภาษาบ้านเกิดกันแบบนี้ ผมขอบอกพวกคุณไว้ตรงนี้เลยนะครับ ว่าถ้าพวกคุณจะติดต่อเรื่องหุ้นกับบริษัทผม กรุณาใช้ภาษาที่สุภาพ ให้ผู้ดีอย่างพวกผมเข้าใจด้วยนะครับ
ใช่ ขอแบบที่มันฟังแล้วไม่กระดากหูฉันนะ
ขอโทษเด้อค่ะ พวกเฮามาติดต่อซื้อหุ้น เป็นหยังคือบอกกับพวกเฮาแบบนี้
แม่นเจ้า อู้กันดีๆก็ได้ มหันจะต้องมาดูถูกกันเลย ล่าแหมยาง ภาษาที่เฮาใจก็บ่ได้สร้างความเดือดร้อนให้สู่เขาตัวเด้อเจ้า
มันไม่ได้สร้างความเดือดร้อน แต่มันสร้างความรำคาญให้ฉันไง
หม่องใดคะ พวกเฮาบ่ทันได้เฮ็ดอิหยังเลย อย่าใจแคบไปหลายค่ะ
หือวันนี้มันเป็นวันซวยอะไรของฉันเนี่ย บริษัทหนึ่งก็ปากดี ไอ้บริษัทที่เหลือก็เป็นพวกบ้านนอก เวรกรรมของฉันจริงๆ
คุณแม่ใจเย็นๆก่อนนะครับ พวกมันอาจจะมีเงินซื้อหุ้นเราก็ได้
โธ่ ภาษามันยังใช้ภาษาบ้านนอก คนรวยๆที่ไหนเขาใช้ภาษาบ้านนอกกัน
เออ ก็จริงครับคุณแม่
แต่หมู่เฮามีเงินนะเจ้า ถ้าบ่มีเฮาจะมาตามคำเชิญสู่เขาอิหยัง
ทำไมน่ะเหรอ ก็เพราะพวกแกอยากอัปเกรดโปรไฟล์ตัวเองที่ได้มาคุยเรื่องหุ้นกับบริษัทของฉันยังไงล่ะ
มันบ่แม่นเด้ค่ะ
อย่ามาเถียง ทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันพูดออกไปมันคือความจริง
ข่อยว่าข่อยเว้าอิหยังออกไป พวกเจ้าก็คงบ่ฟังดอก เพราะพวกเจ้ามันอคติ มีความคิดที่ติดลบ ขนาดพวกข่อยสิมาซอยซื้อหุ้นแท้ๆยังสิมาไล่พวกข่อย มาเว้าคำบ่ดีใส่พวกข่อยสารพัดเฮ็ดคือจั่งพวกเฮาว่าแม่นคนเฮ็ดได้จั่งใดคะ
เฮ้ยไอ้บ้านนอก
ใจเย็นๆก่อนนะเจ้า สรุปจะขายหุ้นให้เฮากับเจ้า อู้มาคำเดียวเลยเจ้า
ขาย แต่ฉันไม่ขายให้พวกเธอ เพราะพวกเธอมันไร้เกียรติไร้ค่า ไม่คู่ควรกับหุ้นบริษัทของฉัน
ไป หมดเวลาของพวกเธอแล้ว เชิญพวกเธอสองคนออกไปจากบริษัทของฉันได้แล้ว ไป
อีหยังนี่ พวกเจ้ากำลังเดือดร้อนกันแท้ๆก็ยังมายิงพยองพ้องเจ้าของอยู่บ่เซา
แม่นเจ้า ความหยิ่งยโสบ่ได้ยังให้ไผได้ดีเลยนะเจ้า เพราะมันอาจเป็นต้นตอของความล้มเหลวฮื้อตัวเก่าเนอะ ลดทิฐิลงมาเถอะนะเจ้า ยิ่งทิฐิสูงจะย่างฮื้อตัวเก่าตกต่ำ
หืมแช่งฉันเหรอ
เป็นหยังอยู่บ่ เป็นหยังต้องเฮ็ดขนาดนี้นำไปเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดหยัง
ทำไมฉันจะทำไม่ได้ แกจำใส่หัวแกไว้เลยนะว่าพวกฉันไม่มีวันเป็นอย่างที่แกพูด ชีวิตฉันจะมีแต่สูงขึ้นสูงขึ้นเจริญขึ้นเรื่อยๆ
และตัวมั่นใจกันได้จะได้เจ้า
ก็ต้องมั่นใจสิเพราะต่อให้ไม่มีพวกเธอบริษัทของท่านดรเดินไหนก็ต้องมาซื้อหุ้นของฉันอยู่แล้ว
อันข้าเจ้าว่าสุเขาก็ต้องผิดหวังแล้วแหละทำใจรอกันได้เลยนะเจ้า
แกพูดอย่างนี้แกหมายความว่ายังไง
นั่นสิพูดอย่างกับเป็นพนักงานของท่านดรเดินในอย่างนั้นแหละ
ข้าเจ้ามาใจเป็นพนักงานหรอกเจ้า แต่ว่าข้าเจ้าคือลูกสาวของคุณพ่อดนัย
ฮะลูกสาวของท่านดรดนัย
แม่นเจ้า สู่เขารอหับผลการกระทำติยะขึ้นได้เลย ข้าเจ้าจะบอกต่อบ่ฮื้อจ่วยเหลือสู่เขาแฮม ขอตัวเด้อเจ้า โจกดีกับสิ่งติยะเนอะ
คุณน้ำฝนค่ะคุณน้ำฝนค่ะกลับมาก่อนค่ะพวกเราขอโทษ
ไม่รู้แต่ว่าไม่ผิดนะครับพวกเราไม่ได้ตั้งใจก็ก็น้ำฝน
นี่เธอช่วยซื้อหุ้นฉันหน่อยนะฉันลดให้ครึ่งหนึ่งก็ได้
นะครับนะครับ
บอค่ะคอยเตือนมูเจ้าแล้วขอโตด้วยค่ะ
ไม่มีใครซื้อหุ้นเราเลยอย่างนี้บริษัทเราก็แย่สิ
เราจะทำไงกันดีครับคุณแม่ถูกฟ้องล้มละลายก็น่าอายนะครับ
โอ๊ยแม่ก็ไม่รู้เหมือนกันลูกจะทำยังไงกันเนี่ย
คุณหยกดูอะไรอยู่เหรอครับ ทำไมจ้องตาไม่กระพริบแบบนั้น
ก็ส่องไอจีท่านประธานอยู่นะสิ คนอะไรไม่รู้ ทั้งหล่อ ทั้งดูดีอุ๊ยฉันน่ะชอบชอบ
หืม ไอก็นึกว่าใครที่แท้ก็คุณปีเตอร์นี่เองอย่าว่าแต่คุณหยกเลยครับ ใครๆในบริษัทก็อยากเป็นแฟนคุณปีเตอร์ทั้งนั้น
ไม่ได้ ฉันคนเดียวเท่านั้นที่จะมีสิทธิ์เป็นแฟนกับคุณปีเตอร์ แกมีหน้าที่เป็นหูเป็นตาให้ฉัน อย่าให้ใครเข้ามาใกล้ แล้วถ้าใครคิดจะมาอ่อยคุณปีเตอร์แล้วก็ แกก็จัดการมันได้เลย
ได้เลยครับคุณหยก เอาจริงๆ ผมก็รู้อยู่แล้วล่ะครับ ว่าคนที่เหมาะสมกับคุณปีเตอร์ที่สุดก็คือคุณหยก
พูดดีเหมือนกันนะแกเนี่ย
ครับ
เอาเป็นว่าถ้าฉันได้คบกับท่านประธานเมื่อไหร่ ฉันจะเลื่อนให้แกขึ้นมาเป็นผู้จัดการเลย
จริงเหรอครับคุณหยก ขอบคุณมากเลยนะครับ ไอรู้อยู่แล้วล่ะครับ ว่าคุณหยกเหมาะสมกับการเป็นภรรยาของท่านประธานที่สุด
ขอโทษนะคะ
มีธุระอะไร
คือว่าดิฉันมาสมัครงานนะคะ ไม่ทราบว่าต้องไปห้องไหนหรอคะ
อ๋อ ตามฉันมาแล้วกัน เดี๋ยวฉันพาไปเจอเลยค่ะท่านประธาน คุณหยกครับ มีคนมาสมัครงานครับ
ให้เข้ามาเลย
อืม เชิญ
นี่มันยายลูกหมูที่แย่งแฟนเรานี่
นี่มันหยก คนที่ไล่ตามจีบผู้ชายแล้วผู้ชายไม่ชอบ แล้วเขามาชอบเราแทนนี่
เอ้า ยืนนิ่งทำไมล่ะ นี่คุณโยก เลขาท่านประธาน
สวัสดี มาสมัครงานเหรอ
ใช่ค่ะ
ที่นี่เราเช็คประวัติพนักงานนะ เธอรู้หรือเปล่า ที่นี่เราไม่รับคนที่มีประวัติเสีย เคยทะเลาะวิวาท ประพฤติตัวไม่เหมาะสม หรือแม้กระทั่งลักขโมย เราก็ไม่รับ
ฉันยินดีให้บริษัทตรวจเช็คประวัติค่ะ
หรอ แล้วถ้าฉันไปเจอว่า เธอมีประวัติขโมยแฟนชาวบ้านล่ะ เธอจะให้ฉันทำยังไง
นี่คุณหยกกับยายคนนี้รู้จักกันด้วยเหรอครับ
รู้จักสิ รู้จักดีด้วยยายนี่มันเคยแย่งผู้ชายของฉันไป
โหย เห็นหน้าตาซื่อๆใสๆ ใครจะไปคิดว่าจะร้ายได้ขนาดนี้ แบบนี้เราไม่รับมันเลยดีไหมครับคุณหยก
ไม่เป็นไร ฉันจะให้มันทดลองงานที่นี่สามเดือน ถือว่าให้โอกาสพวกอดอยากปากแห้ง ชีวิตผันผวนไม่มีที่พึ่ง ให้มันได้รับโอกาสดีๆ เพื่อผลบุญในครั้งนี้ มันจะทำให้ชีวิตของฉันดีขึ้น อ้อ แล้วถ้าเธอทำผิดกฎของบริษัทแม้แต่ข้อเดียว เธอก็เตรียมตัวเขียนใบลาออกได้เลย เพราะฉันไม่ปล่อยเธอไว้แน่
ค่ะ
อ้าวว้า
อ้าว สวัสดีค่ะท่านประธาน วันนี้จะออกไปข้างนอกเหรอคะ
ใช่ วันนี้ผมมีประชุมเนี่ย
อ๋อ งั้นวาไม่รบกวนแล้วค่ะ
ครับ ตั้งใจทำงานนะ
ค่ะ เฮ้ยขอโทษค่ะ ฉันมัวแต่กวาดเลยไม่ทันได้มองคุณนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ ฉันชื่อลูกหมูนะคะ ฉันเพิ่งได้งานจากที่นี่วันแรก แล้วคุณ
โอ๊ยไม่ต้องเรียกคุณหรอกค่ะ ฉันเป็นแม่บ้านธรรมดาธรรมดา ฉันชื่อวาค่ะ
ถ้างั้นวาก็ไม่ต้องเรียกฉันว่าคุณเหมือนกันนะ เราเป็นเพื่อนกัน ไม่ต้องมียศมีอย่างหรอก ถ้ามีอะไร ฉันฝากแนะนำด้วยนะวา
ได้เลย เอาไว้ฉันจะแนะนำร้านข้าวกลางวันอร่อยๆให้นะ
จ้า
แหม พวกคนไม่มีการศึกษานี่พอมาอยู่ด้วยกันแล้ว มันคุยกันไม่หยุดเลยนะครับคุณโยก แต่ก็อย่างว่าแหละในบริษัทนี้มันมีแต่คนการศึกษาสูง เป็นผู้ดีมีระดับ มันเลยหาคนที่จะคุยกันรู้เรื่องได้ยาก
พวกเราก็แค่แนะนำตัวกันเองค่ะคุณไอซ์
มันใช่เวลาเหรอ ไม่มีงานทำหรือไง ถึงได้มาอู้แบบนี้ เดี๋ยวเถอะ เดี๋ยวฉันจะตัดเงินเดือนแกให้หมดเลย
ถ้าจะตัดเงินเดือน ก็ตัดของฉันคนเดียวเถอะค่ะ ว่าเขาไม่เกี่ยว
ปกป้องกันดีจังเลยนะ เธอไม่ต้องเป็นห่วงหรอก เพราะถ้ายังมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีก ฉันจะย้ายเธอมาขัดห้องน้ำเหม็นๆกับยีวา พวกเธอจะได้ทำงานด้วยกันอย่างสบายใจ
สูดเข้าไปเลย สูดกลิ่นห้องน้ำกันให้สบายใจ นี่เธอมองอะไร ห้ามมองหน้าคุณหยกแบบนี้นะ คุณหยกเขาเป็นถึงเลขาของท่านประธาน และอีกไม่นานเขาก็จะได้เป็นภรรยา แกมันก็แค่พนักงานต๊อกต่อย อย่าแม้แต่จะคิดไปเทียบกับคุณหยกเชียวล่ะ
ฉันไม่เคยคิดอะไรแบบนั้นเลยนะคะ
ก็ดี อย่าให้ฉันรู้แล้วกันว่าแกคิดจะเทียบกับฉัน เมื่อก่อน แกอาจจะแย่งผู้ชายของฉันไปได้ แต่ครั้งนี้ แกอย่าหวังจะแย่งอะไรไปจากฉันได้เลย
ที่คุณหยกเขาพูดเป็นเรื่องจริงเหรอลูกหมู
ไม่จริง ฉันไม่เคยไปแย่งผู้ชายมาจากไหนหรอกวาเขามาตามตอแยฉันเอง แต่ฉันก็ไม่ได้สนใจนะ มีแต่คนหยกนั่นแหละ ที่ตีโพยตีพายไปเองว่าถูกแย่งแฟน
เฮ้ยถ้าเป็นแบบนั้นจริงก็น่าเห็นใจเธอนะลูกหมู มีเรื่องกับคุณหยกก็ไม่ต่างจากมีเจ้ากรรมนายเวรตามติดหรอก เขาใหญ่รองจากท่านประธานแค่คนเดียว เลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะ
ถ้าเราลองขยายฐานลูกค้าจากลูกค้าเก่าไปหาลูกค้าใหม่ อาจจะทำให้บริษัทเรามีกำไรมากขึ้นในไตรมาสนี้ค่ะ
แต่ยกว่า เราควรจะให้ความสำคัญกับลูกค้าเก่ามากกว่าไม่ใช่เหรอคะ หาลูกค้าใหม่ อาจจะทำให้เราเสียเวลา เผลอๆอาจจะทำให้เราขาดรายได้มากกว่าเดิมอีกนะคะ
นั่นสิครับ ไอซ์ก็เห็นด้วยเหมือนกัน
แต่ผมว่าไอเดียของคุณลูกหมูก็โอเคนะครับ ถ้าเราลองอะไรใหม่ๆ บางทีผลลัพธ์อาจจะดีกว่าเดิมก็ได้นะครับ สรุปว่าผมชอบไอเดียนี้นะครับ อาทิตย์หน้าก็เริ่มใช้ได้เลย
ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ฉัน adapt ไอเดียนี้มาจากเรื่องที่คุยกับคุณวา จริงๆก็ต้องยกเครดิตให้เขาด้วยค่ะ
ครับ ถ้าไอเดียนี้เป็นผล ผมจะเพิ่มเงินเดือนให้กับแม่บ้านด้วยครับ
ค่ะ ขอบคุณอีกครั้งนะคะ
สะอาดเอี่ยมออกไปเช็ดห้องอื่นต่อดีกว่า สวัสดีค่ะคุณหยก หายไม่สบายแล้วเหรอคะ
ถ้าฉันไม่หาย ฉันจะกลับมาทำงานไหมล่ะ ถามอะไรโง่ๆถึงว่าล่ะเป็นได้แค่แม่บ้าน
คุณโยกครับ คุณโยก คุณโยก เกิดเรื่องแล้วครับ
มีเรื่องอะไร วิ่งหน้าตาตื่นมาเลย
ก็
เอารีบๆพูดมาสิ
ก็ ก็ ก็คุณปีเตอร์
เมื่อวานคุณทำหน้าที่เลขาได้ดีมากนะ ข้อมูลที่คุณเตรียมมาทำให้ผม present งานให้ลูกค้าได้ง่ายขึ้นเยอะเลย
ก็แค่เลยค่ะจำเป็นนะคะ
ถึงจะเป็นแบบนั้น แต่ผมก็หวังว่าจะได้ออกงานกับคุณอีกนะครับ
ยินดีมากๆเลยค่ะ
งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
ค่ะ
แค่ได้ไปออกงานกับท่านประธานแทนฉันหน่อย ถึงกับหุบยิ้มไม่อยู่เลยเหรอ
คุณหยก
ทำไม ผิดหวังที่ฉันกลับมาเหรอ ฉันรู้นะว่าแกคิดอะไรอยู่
ฉันไม่ได้ทำอะไรไร้สาระแบบที่คุณคิดหรอกค่ะ ฉันขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ
ไม่ต้อง เธอไม่ต้องกลับไปทำงานอะไรแล้วทั้งนั้น เพราะเธอทำผิดกฎของบริษัท
อะไรนะคะ ฉันทำอะไรผิด
ก็แกมันขี้ขโมย
ขโมย ขโมยอะไรคะ
ก็ขโมย คนรักของฉันไง
คุณหยกทำแบบนี้ได้ยังไงคะ มันไม่แฟร์กับลูกหมูเขาเลยนะคะ
แสบไม่เข้าเรื่อง หรือว่าแกอยากจะโดนด้วยอีกคน
แกรีบออกไปจากบริษัทฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ ก่อนที่ฉันจะให้รปภมันลากคอแกออกไป
ลูกหมู
สมน้ำหน้ามันมันอยากมายุ่งกับท่านประธานของฉันเอง
มันวิ่งแลบไปเลยสงสัยจะไม่กล้ากลับมาแล้วล่ะครับคุณโยก
อยู่กับคนอคติ ต่อให้เราทำตัวดีแค่ไหนเขาก็มองเราเป็นคนร้ายอยู่ดี
เดี๋ยวก่อนสิลูกหมู คุณจะไปไหนอ่ะ นี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้น
คุณหยกเขาไล่ฉันออกแล้ว ฉันจะไปหางานใหม่ค่ะ
ทำไมคุณหยกเขาถึงทำแบบนั้นล่ะครับ
ช่างมันเถอะค่ะ
ช่างมันไม่ได้หรอกครับ ผมอยากให้คุณกลับมาทำงานนะครับ นะครับคุณลูกหมู
เขาไล่ฉันออกแล้วจะให้ฉันกลับไปทำงานในฐานะอะไรล่ะคะ
ก็ ฐานะแฟนของผมไงครับ
ยีลูกหมูมันหายต่อมไปเลย
สมน้ำหน้ามันนะครับมันคงนึกว่าทำงานเก่งแล้วจะอยู่ที่นี่ได้
ต่อให้มันทำงานเก่งแค่ไหนถ้ามันกล้ามีปัญหากับฉันฉันก็ไม่เอามันไว้หรอก
พวกคุณคงมีความสุขกันมากสินะคะที่ได้แกล้งคนอื่นแทนที่บริษัทจะมีพนักงานเก่งๆแต่กลับถูกไล่ออกซะอย่างนั้น น่าเสียดายจังเลยนะคะ
แกคิดว่าแกเป็นใครมีสิทธิ์อะไรมาสั่งสอนฉัน
วาก็แค่พูดไปตามเนื้อผ้าค่ะถ้าท่านประธานรู้เรื่องนี้ขึ้นมาคงไม่ปล่อยคุณหยกไว้เฉยๆแน่ค่ะ
แกคิดว่าแกจะได้อยู่ฟ้องท่านประธานเหรอ
คุณหยก วาเจ็บนะคะคุณหยก
ฉันทำให้แกเจ็บได้มากกว่านี้อีก
หยุดนะ เลิกก่อความวุ่นวายในบริษัทผมสักที
ท่านประธาน
ท่านประธาน
พวกเราเปล่านะคะพวกเราแค่
แค่เล่นกันขำๆนะครับ
ใช่ค่ะใช่
ผมไม่สนใจว่าใครจะเล่นหรือเปล่า แต่พวกคุณห้ามทำพฤติกรรมแบบนี้ในบริษัทเด็ดขาดเพราะวันนี้ผมจะพาแฟนให้ทุกคนรู้จักผมไม่อยากให้เขามาเห็นภาพแบบนี้
แฟนใครเหรอคะคุณปีเตอร์
เชิญเลยครับ
เจลูกหมู เยนี่มันเป็นเป็นแฟนท่านประธานได้ยังไงคะ
นั่นสิครับ มันดีกับคุณหยกตรงไหน ทำไมท่านประธานถึงไม่เลือกคุณหยกล่ะครับ
กรุณาให้เกียรติแฟนผมด้วยนะครับ ถึงลูกหมูจะไม่ได้มีตำแหน่งใหญ่โตอะไร แต่เขามีจิตใจที่ดี ไม่เคยว่าร้ายใคร คนแบบนี้ต่างหากที่ผมอยากใช้ชีวิตอยู่ด้วย
เงินก็แปลว่าท่านประธานเขาไม่เลือกคุณหยกแล้วนะสิครับ
อ๋อ แล้วผมก็จะตัดเงินเดือนพวกคุณทั้งสองคน โทษฐานที่ไล่คนออกตามอำเภอใจ แถมยังใช้อคตินำเหตุผล ใช้อำนาจในทางที่ผิด
ท่านประธานอย่าตัดเงินเดือนพวกเราเลยนะคะ
ใช่ครับพวกเราผิดไปแล้วครับ เออคุณหยก แล้วแบบนี้ผมจะเอาเงินที่ไหนไปจ่ายค่าบ้านค่ารถล่ะครับ ช่วยไอ้ด้วยนะครับคุณหยก
อย่ามายุ่งกับฉันไม่โดนไล่ออกก็บุญแล้ว
โอ้ คุณหยก
กรรมใดใครก่อกรรมนั้นย่อมคืนสนองคำนี้ไม่เกินจริงเลย
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้หรอกจะปล่อยให้เธอเดินผ่านไปฉันคงจะทำไม่ได้หรอกเพราะเธอน่ารักขนาดนั้น